นางเอกสาวชื่อดังศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชควงสามีกรณ์ณรงค์เดชขึ้นศาลไต่สวนมูลฟ้องเอาผิดมือตัดต่อคลิปอนาจารบอกเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเรียกค่าเสียหาย1 ล้านบาทหลังจากเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2563 นักแสดงสาวศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชพร้อมด้วยสามีกรณ์ณรงค์เดชได้เดินทางไปกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.ปอท.เพื่อแจ้งความเอาผิดบุคคลนำคลิปวิดีโอที่ถูกตัดต่อเชิงลามกอนาจารเผยแพร่ในโลกออนไลน์ฐานความผิดข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนดาราสาวและสามีพร้อมด้วยทนายนิด้าได้เดินทางมายังศาลอาญารัชดาภิเษกเพื่อขึ้นศาลไต่สวนมูลฟ้องนัดแรกโดยริต้าเผยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทั้งคนโพสต์และเผยแพร่ถ้าเจออีกฟ้องอีกหลังถูกตัดต่อคลิปลามกอนาจารซึ่งฟ้องหมิ่นประมาทพร้อมเรียกค่าเสียหาย1 ล้านบาทเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองและเป็นห่วงความรู้สึกลูกโดยวันนี้ไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรกคู่กรณีไม่ได้เดินทางมาด้านทนายนิด้ากล่าวว่าได้ยื่นต่อศาลใน4ฐานความผิดคือพร้อมเรียกค่าเสียหาย1 ล้านบาทที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงสำหรับอัตราโทษสูงสุดจำคุก7 ปีโทษปรับสูงสุด 200,000 บาทโดยในวันที่ 13 ธันวาคมนี้ศาลจะนัดฟังคำสั่งรับฟ้องหรือไม่หากรับฟ้องจะออกหมายเรียกมือโพสต์คลิปเพื่อไต่สวนต่อไป